เซเว่น
เรียกอีกเรียกอีกเรียกอีก
เซเว่น
อย่าเสียบวะ
หลงอยู่ตรงไหน โดนเลยพี่เดินไปตรงนู้น
ครับสวัสดีครับผมมาพบกันนี้แล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับวันนี้จะพามาเที่ยวบ้านเพื่อนมาถล่มกันนะครับผมนะวันนี้เพื่อนพอดีเพื่อนซื้อบ้านใหม่เพื่อนรวยครับผมทำงานส้นตีนเลยนะครับผมนะ รวยเกินนะฮะวันนี้เราชิวๆนะไม่ได้ทำคลิปนานเป็นอาทิตย์ยังไม่มีรถป๊อปนะฮะวันนี้เราจะมาทำปลาเผานะครับผมนะปลาเผานะครับผมนะนี่เราซื้อปลามาดูปลาดูปลานี่ฮะเราซื้อปลาแบบเป็นตัวเออตัวละประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมนี่ฮะปลาครับผมสุดยอดเป็นปลาแซลมอนครับผมเราจะทำปลาเผากินนะฮะเดี๋ยว โรยโรยเกลือนะฮะ สุดยอดชิวๆอ่ะเดี๋ยวมาดูพามาดูรถป๊อปนะฮะเพื่อนๆอยากดูรถป๊อปใช่ไหมครับผมพามาดูนะฮะนี่ รถป๊อป มีมีทุกบ้านต้องมีติดบ้านครับผมนะรถป๊อปนี้สุดยอดไหมจูริโอนะฮะ นะอย่าลืมถ้าสมสามมิตรมาดูก็อย่าลืมมามาตรวจดูด้วยนะครับผมนะว่า เสียอะไรหรือเปล่าครับผมนะเมียนี่เจ้าของบ้านครับผมนะ คือบ้านใหม่ครับผมนะเรามาฉลองเปิดบ้านนะฮะก่อนปีใหม่ครับผมนะก่อนปีใหม่นี่ปลาช่อนลุยสวนครับผมเราจะทำปลาช่อนลุยสวนชิวๆดูบรรยากาศแบบชิวๆอ่ะ ยังไง ริมแม่น้ำโขงนะครับผม ริมแม่น้ำโขง
อันนี้ปลามาจากริมแม่น้ำโขงเหรอ
วันนี้ซื้อมาจากไหนปลา
ปักเบ็ดข้างบ้าน
เรือ ปักเบ็ดเอาสุดยอดเลยว่ะอันนี้
ปลาอะไรนะ
อันนี้เราเป็นที่แบบ
ปลาข้อ
meeting ของเราแบบโซนใหม่ครับผมนะฉบับใหม่นะครับผม
อี
เฮ้ย
คลิปเก่าๆจะเป็น meeting แบบในอ่า
บ้านปลาปลานะ
safe house ปลานะครับผมนะเราถูกไล่ออกมาแล้วนะครับผมนะเราก็เลยแบบมาซื้อบ้านปาร์ตี้เองนะครับผมนะเราสุดยอดเลย
ปอกมากินดูส้มโออ่ะ
เลยเกิน นะฮะรู้ว่าทำงานอะไรนะครับผมนะแต่ว่า
ส้มโออ่ะขายยังไงปอกมากิน
ขายของแบบขายขายเป็นมัดเอานะครับผมนะ ยอดครับผมชิวๆครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนี่มาอะไรมาเนี่ย
ก็อยากมาอยากมาเล่นด้วยเฉยฝากลูกไว้
ลูกล่ะ
ฝากลูกไว้กับยาย เหนื่อยอ่ะอยาก อยากกินอะไรเย็นๆเก๊กฮวยมีฟองแต่ต้องกินไม่ได้ช่วงเนี้ย
เดี๋ยวเรารอทีมงานเดี๋ยวเราจะมาทำปลา
ช่วงดูสวน
ปลาปลาข้อใหญ่นะครับผมนะ เราซื้อมาเดี๋ยวมาดูการทำว่าเราจะทำอะไรแดกนะครับผมนะเป็นวันหยุดชิวๆครับผมไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาดูการทำโอเคเจอกัน โอเคครับตอนนี้เราก็เรามาทำปลากันดีกว่าครับผมนะนี่อันนี้เป็นปลาช่อนอเมซอนลุ่มน้ำชีนะครับผมนะ
ปลาช่อนตัวนี้ก็ดิ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูครับโอ้โหนี่ เราจะมาทำแบบซอยจู้กินนะครับผมเราจะทำปลาส้มลุยสวนนะครับผมนะ
Okay.
ชิวๆวันนี้คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากทำแบบปาร์ตี้ชิวๆนะ โอ้โห สบายๆครับผมคลิปนี้ เรายังไม่มีคลิปแบบรถป๊อปนะครับผมนะ ช่วงนี้รถป๊อปเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนรวบนะครับผมนะนี่บ้านนี้ก็มีรถป๊อปเหมือนกันนะครับผมนะ
บ้านหลังเมื่อกี้ไม่ต้องไปมาหลังนี้แทน
ฮะ นี่
สพมไม่ต้องไปบ้านหลังโน้นมาบ้านหลังนี้แทน
นี่ บ้านนี้ก็มีรถป๊อปเหมือนกันครับผมนะนี่ อันนี้ก็ ชิวๆโชอิโนริ นี่ ก็ สรรพสามิตก็มาตรวจสอบด้วยนะครับผมนะ ก็ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมนะ ก็ตรวจสอบด่วนนะครับผมนะอ่าคลิปนี้ก็ พามาทำกับข้าวกินแล้วกันนะครับผมนะไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะเดี๋ยวคิดถึงกันนะครับผมนี่ฮะตอนนี้เราก็แล่ออกมาเสร็จไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแบบซอยจุซอยจุนะ
กินทีละฝั่งก่อนนะอย่างนั้นเพราะว่าไม่น่าหมดหรอก
เออกินทีละฝั่งไหม มันจะหมดหรือเปล่า
เออแรกก่อนก็ได้ปะ แรกแล้วก่อน
เออถ้าเผื่อถ้าเผื่อกินหมดกันนะ
นี่ เราทำต้มยำปลาช่อนลุยสวนนะอันนี้เจ้าของบ้านของเราครับ
เดินหนี
เดินไปไหนอะ
เดินหนี
พี่ทำงานอะไรอะ พี่ทำงานอะไรครับผมเนี่ย
โอ้พี่ รับจ้างก่อสร้าง
โอ้ดูดูบ้านนะครับผมนะ แต่ละคนนะครับผมนะทำงานอะไรกันนี่ อันนี้ทำอะไรครับผม
เก็บกุ้งค่ะ
เมนูอะไรครับ
กุ้งแช่
โอ้ตอนนี้เราก็
แต่ทางการใต้เลย
เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวไต่ดูเรื่อยๆชิวๆวันนี้ โอเคครับตอนนี้กับข้าวกับแก้มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ดูมาแล้วครับผมนะปลาช่อนลุยสวนอเมซอนเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะสดขนาดไหนครับผมนะ
No
อันโล
นั่นดี
ไปบ้านยัง ฮะ
นี่ครับ นี่คือ
คำนี้ไปว่าอะไร
เอาอะไร
วาซาบิด้วยนะ
เนี่ย
กินไปทัวด้วยมัน
มันกินแบบ
ออกดังเด้อ
สุดยอดอ่ะ
เออ
Okay.
นั่นละนั่นละ
เอาแก้ว
พี่ดู
อย่างเยอะเลยนะน่ะ
ชิวๆอะครับชิวๆแบบที่บ้านแบบกินแบบ เป็นของเล่นอะแบบกินกินเปล่าๆครับผม
บ้านเกิด
ยั่วๆยั่วๆไป
เอากินสักที
หินแน่นอน
เบียร์
ลืมตา
น้ำตาไหล
ลืมตา ลืมตา
มันนั้นไหม
ลืมตา
ขึ้นไหม ของแท้ไหม ของแท้ไหม ของแท้ไหมแท้ไหม
น้ำตา
ของแท้ไหม
รู้สึกไง
ไม่เท่าไหร่ครับชิวๆอ่ะ
ลองไหมว่าชิมเลย
ชิวๆอ่ะนี่ดู
เอาอีกเอาอีก
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งบีบด้วยบีบด้วย
ชิวๆอ่ะ
เหมือนเดิม
นี
แสดง่แสดงว่ามันไม่อันนี้แน่เลยเนาะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ของตากล้องครับวันนี้ของตากล้อง
อ่ะตากล้อง
ของมึงนั่นแหละ
นี่ นี่
อืมมันจะตายนะ
มันค่อยเท่าไหร่หรอกนี่ชิวๆของปลอมนะ
ดูแล้วลินหัวเราะ
มันไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม ดูน้ำตา
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ของปลอมอ่ะ มันซื้ออะไรมาวะ
อ๋อไม่ขึ้นเลย
น้ำตามาแล้ว
ขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วหมาข้างหลังมึงอ่ะขึ้นแล้ว
ดูหน้ามันดิ
มาตากล้อง มากูถ่ายให้ครับผม
กูถ่ายให้ครับผม
ชิวๆ
หืมไอสัตว์มองไม่เห็นปลาเลย
หวานหวานพ่อหวาน
อืมก็เท่าไหร่อ่ะของปลอม
ข้าวไข่เจียวร้านไหม
เอาข้าวไข่เจียวร้านด้วย
ตามไป
สบายสบาย
แท้อยู่ใช่ไหม
ตายกันตายเด้อ
ฮะ
อืม
ของแท้อยู่ใช่ไหม
อืมอืม
อืมพูดไม่ได้เลย
นี่นะ
แท้ไหม
เฮ้ยเสียของ
น้ำนะ
มันจะเสียของไง
อย่างเยอะอ่ะ
อืนอืนอืน
เฮ้ย
น้ำตาไหลแล้ว
กินไป
อืน
เอาเฮ้ยคุณอ่ะ
พ่อก็คืนดิมันจะได้หาย
โอ้ยหน้าแดง
เออคืนนี้เอาไว้ทำไม
หน้าหน้าไม่ต่อหน้าแดง
ทำไมอ่ะกูอยากจะรู้ว่ากูกินทำไม
พ่อยกน้ำเก๊กฮวย
เจ้าของช่องอีกรอบนึง
ไอ้เหี้ยร้อนวูบว่าบวูบว่าหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เราก็จะทำเป็นยำนะ อะไรอ่ะ
เรียกร้องความสนใจเหรอเฮ้ยแม่ครัวอยากกิน
เฮ้ยควันไม่ควัน
ไม่ควรอยากกินเอาจัดไป
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
ได้แขกแล้ว
อืมเจ้าของเอาเนี่ยกินได้แล้ว
สามรอบจะหมดแล้วอ่ะหลอดนึงอะ
อันนี้เชฟนะ
ไอ้เหี้ยกินแล้ว
ชิวๆ
อืมซดอันนี้ไหมเนี่ย
อืมสดด้วย สุดยอด
ชื่นใจชื่นใจ
ปลาร้า นัว
เดี๋ยวเรียนอีกคำหนึ่ง
เดินหนีแล้ว
พี่เล็ก
อย่าเพิ่ง
อะไร โอ้โหสบายสบาย โอ้เป็นไรครับ
เมาเมาเมา เมาวาซาบิ
มันหินเลย
เมาวาซาบิอะไร พอแล้วพอแล้ว
นี่อะไรวะนะ
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนใส่ปลาร้านะ
ของแหนมไม่ใช่ของมึง
โอเคครับคลิปนี้ก็ชิวๆนะมาแบบปาร์ตี้บ้านใครก็ไม่รู้นะครับผมก็มาคอนเทนต์มัวซั่วครับผม ลูกคอนเทนต์สตรีท อยากให้ทำคลิปอะไรก็
รถป๊อปรถป๊อป
เมนได้นะครับผมนะรถป๊อปช่วงนี้ออกไม่ได้ครับผมนะเขาจับ เขาจับครับผมนะตรงนี้ก็เงียบๆไปก่อนนะครับผมนะโอเคครับทีนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะถ่ายให้ดู
อร่อยค่ะ เจอกันคลิปหน้างานแต่งน้องแหนมกับน้องอ้วนนะคะ เจอกันเจอคอนเทนต์พาเมียเที่ยวมั่วหน้าห้าน
เงิน นี่เจ้าของเจ้าของงานครับผม
เตรียมตัว
เตรียมตัว จำตัวเจ้าของงาน
เตรียมตัวเก็บพวก
เตรียมตัว
เราไปมั่วหน้างานครับผม มั่วหน้างานเออ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ เจอกัน